หาเตียวขึ้นดอยสุเทพหาปล่อยตาย อันนี้หากิ้งขึ้นดอยสุเทพ ทิ้งยังไม่ยาก
เนี่ยมันเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างได้แหว ตั้งคออย่างเงี้ย
ก็เหลืออยู่อันเดียวก็ยังจะเดี๋ยวจะไปได้หักเลียดกันสักคนละ
ทิ้งพ่อนะ ไส้กรอกไม้เดียวกินกันสองคน ให้คิงกินคนเดียว ให้มากิน
กินด้วยกันเพื่อน
แล้ว
เพื่อนกันฮักกันเนาะ
เอาเลยกินเลย
ยามมีก็กินด้วยกันยามบ่มีก็กินด้วยกันไม้เดียวเนี่ย
เออ
มันอู้ซื่อๆแบ่งกันกินอ๋อนี่ก็ไข่ อันนี้บัดเจ้าว่าโทษไข่นะบัดเจ้าว่าโทษผมบัดต้องมาโทษกัน ผมคิดว่าการที่ผมเนี่ย หาการหางานคือลุงชัยอ่ะ ผมหาให้คุณทำเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีอ่ะมาเดียวเนี่ยจะสิ้นปีละ ลุงมาห้ามรีวิวสักงานอ่ะ
ก็คิงครับงานมัน สบายสบายกะ อันนี้งับงานอย่างกิ้งขึ้นดอยสุเทพ
โห
เพื่อไปเป็นลูกฮิปโป เนี่ยงานสบายของจริง
มันอู้ซื่อๆ
เอางับงานที่หาเนี่ยได้กะ งับงานแต่อย่างหาเนี่ยบ่ได้สักอย่าง มันไม่ใช่ว่าหาเล่นตัว ไม่ใช่ว่าหายิง เอางานที่หาเนี่ยได้
ก็บาเดียวเนี่ยมันมาเป็นร้อยแปดงานบ่
โอ้
แต่ละงานมันก็ทำได้ทั้งนั้นน่ะมันก็ทำง่ายน้อยเดียวอ่ะนี่อย่างมันถึงมาเอาอ่ะ
คิงยังมาฮับคิงเป็นผู้จัดการฮะคิงแน่กะน่าจะฮับ
เปิ้น เปิ้น เปิ้นบ่ได้จ้างผมลุงชัยฟังก่อน
คำนี้คิงไม่ต้องฮับ
เอา
ห้ามเอาคิงเป็นผู้จัดการละ
เอามาเอ๊ะอะก็อย่าโพสเอ๊ะอะก็จะไล่บ่ฮือเป็นผู้จัดการ
ฮับงานแห่อย่างแต่ละอย่าง แห่ง่ายอย่างได้พ่อง
ที่จริงมันก็ขึ้นมันก็เนี้ยได้ถ้าเขาจะเนี้ยเนี้ยได้มันง่ายงานง่ายๆเลยอย่างปลอมเป็นลูกฮิปโปเขาใส่ห่างเห็นน้อย มีหน้าที่เขามีอย่างแค่อ้าปาก
เออทิ้งยังไม่ยาก
ง่ายขนาดเลย
หานักไก่ยิง
คุณต้องทำได้อู้ถึงว่าคุณต้องเนี้ยได้
หาเนี่ยมาได้
อย่างกิ้งขึ้นดอยสุเทพอ่ะ
หาเนี่ยมาได้
เปิ้ลหนึ่งปิดถนนฮือกิ้งขึ้นอ่ะ
กล้าหาเตียวขึ้นดอยสุเทพหาปล่อยตาย อันนี้หากิ้งขึ้นดอยสุเทพ ทิ้งยังไม่ยาก
เนี่ยมันเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างได้แหว ตั้งคออย่างเงี้ย
ก็เหลืออยู่อันเดียวก็ยังจะเดี๋ยวจะไปได้หักเลียดกันสักคนละ
กินก็ใจกิน
ถ้าอิงก็ถึงแบบปอหักเลียดอ่ะ
เออกินบอกใจกิน
แล้วคุณหันก็กาดหลวงอ่ะเปิ้นเตียวกันสดๆชัดๆอ่ะเปิ้นจับใจซื้อกันแม่แหก จ่ายกันแม่แหกแหมบางกี่วันก็สิ้นปีอ่ะแล้วเฮาสองคนพอนะ
ก็ยังไง
บ่าอายคือเปิ้นกะ
อายหยัง
ไม้กินสองคนน่ะ
หน้าตาคิงนี่อายอ่ะ
ฮักกันกะลุงชัยผมเนี่ยฮักลุงชัย
ฮักก็ฮักกิง
บ่ใจไปไปว่าอันไปอีเตอว่า ผมการงานผมซ้อฮื้อไหมฮะผมติดต่อฮื้อที่ไหนที่เบาแผลลำปางลำพูนแป้น่านน่ะผมซ้อฮื้อแล้วลุงชัยย่ามาได้สักอย่างเนี่ย
ให้เนี่ยบ่ได้
ละหันก่อ
งานของกินครับ ให้เนี่ยบ่ได้สักอย่าง
ละหันก่อมันลำบงลำบากเนี่ยแล้วเนี่ยไม้อะกินสองคนพอแล้ว
เออ
อืม
ไหน มันมีไม้เดียวและคิงกินของห้าหมด ไหนว่าจะแบ่งกันกิน เนี่ยกะ
อืม อืมกินใครเนี่ยอืม อืม
นี่เป็นมา
อืมกินใครหักแกให้กินเอา
โอ้ ในยิ่งว่าเป็นเปื้องฮัดกันเนี่ย ไส้กรอกก็กินคนเดียว ไข่ปิ้งกินก็กินจะหมด ให้กินแก่นเดียวป่ะ ไหม